สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง
기부왕 박철성 씨 모시겠습니다.
어서 오십시오. 얼마나 기부를 하신
<laughs>
거예요?
올해로 한 6년에서 한 7년 정도 됐는데 기부를 시작한 지가 예, 다 이제 더하면 한 10억이 조금 넘을 겁니다.
예.
หนุ่มน้อยเจ้าแห่งการบริจาค วอร์เรน อี บัฟเฟตต์แห่งเกาหลีใต้ นักลงทุนมูลค่า 40,000 ล้าน คุณเชื่อไหมว่าฉายาที่ดูดีเหล่านี้ เป็นคำกล่าวสำหรับนักศึกษาคนหนึ่ง นักศึกษาคนดังกล่าวไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่โดดเด่นอะไร ทั้งยังไม่ได้มีดวงถูกรางวัลใหญ่ แต่เขาเปลี่ยนจากนักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เป็นนักบุญชื่อดังได้อย่างไร เรื่องเล่าราวกับเทพนิยายของเขามีความจริงอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้เราจะมารับชมตัวตนจริงๆ ของหนุ่มน้อยเจ้าแห่งการบริจาคคนนี้กันค่ะ ในปี 2013 จู่ๆ มหาวิทยาลัยคยองบุกแห่งเมืองแทกู ประเทศเกาหลีใต้ ก็ได้รับเงินบริจาคจากนักศึกษารายหนึ่ง จำนวน 15 ล้านวอน หรือประมาณ 410,000 บาท แม้ว่านี่จะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่อะไร แต่การที่นักศึกษาธรรมดาธรรมดาซึ่งไร้เงินเดือน ควักเงินมากมายขนาดนี้ออกมาในคราวเดียว ก็ก่อให้เกิดประเด็นในมหาวิทยาลัยไม่น้อย ผู้บริจาคมีนามว่าพักชอนซัง เขาเกิดเมื่อปี 1984 เป็นนักศึกษาธรรมดาธรรมดาของคณะรัฐศาสตร์ สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เขาอ้างว่าได้เห็นรุ่นน้องสายตรงในคณะ ต้องทำงานไปทั่วเพื่อหาเงินมาเรียน จนสุดท้ายต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ด้วยเหตุนี้เขาเลยสะเทือนใจอย่างยิ่ง จึงตัดสินใจบริจาคเงินให้กับมหาวิทยาลัย หวังว่าจะช่วยรุ่นน้องๆ ให้เรียนจบได้มากขึ้น เรื่องราวเบื้องหลังกับคำสัมภาษณ์แบบนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากซาบซึ้งใจ ชื่อเสียงของพักชอนซังค่อยๆโด่งดัง ออกสู่สังคมนอกมหาวิทยาลัย ผู้คนจำนวนไม่น้อย รับทราบเรื่องราวของเขา การบริจาคของเขาถี่ขึ้นเรื่อยๆ ส่วนยอดเงินก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน ในปี 2016 เขาได้เข้าร่วม Honor Society องค์กรการบริจาคที่จะต้องบริจาคเงิน100 ล้านวอน ราว 2.75 ล้านบาทขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะเข้าร่วมได้เป็นครั้งแรก ทั้งๆที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ ทั้งยังได้รับคัดเลือกให้อยู่ในรายชื่อฮีโร่นักบริจาคแห่งเอเชียประจำปี 2016 ของนิตยสาร Forbes อเมริกาด้วย ชั่วเดี๋ยวเดียว รายการทีวีเอ่ยสำนักข่าวเอ่ยต่างก็แย่งกันสัมภาษณ์หนุ่มน้อยเจ้าแห่งการบริจาครายนี้ ผู้คนล้วนอยากรู้เป็นอย่างยิ่ง ว่าหนุ่มคนนี้บริจาคไปแล้วเท่าไหร่ ทั้งยังอยากรู้ยิ่งขึ้นไปอีกว่าทำไมถึงมีทรัพย์สินมากมายขนาดนี้ ทั้งๆที่ยังเป็นวัยหนุ่มรุ่นๆอยู่เลย และในที่สุดพักชอนซังก็เปิดเผยในรายการหนึ่งเองว่า ยอดเงินที่เขาบริจาคจนถึงปัจจุบัน รวมกันแล้วเกินกว่า 1,000 ล้านวอน ราว 27.5 ล้านบาท และเหตุที่ตัวเขามีกำลังทรัพย์แบบนี้ได้ ทั้งหมดเป็นเพราะการเล่นหุ้นแบบที่ต่างไปจากคนปกติ เขาอ้างว่าตัวเองเริ่มหลงไหลในการเล่นหุ้น ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม ผ่านประสบการณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ 12 ปี จนสุดท้ายก็มีวิธีการเล่นหุ้นในแบบฉบับของตัวเอง ซึ่งเขาไม่เคยขาดทุนเลยสักครั้งเดียว ในช่วง 12 ปีดังกล่าว กำไรต่ำสุดก็ยังได้ถึง 35% แต่ในยามที่ตลาดขึ้นก็ทำได้สูงถึง 150% ตัวเขาเข้าเรียนในวันจันทร์ถึงวันพฤหัส ส่วนวันศุกร์จนถึงสุดสัปดาห์ เขาจะไปทำงานที่บริษัทจัดการเงินลงทุน ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ฮ่องกง เขาในวัย 25 ปี มีเงินแบบที่ไม่ต้องนั่งกลุ้มเรื่องปากท้องไปทั้งชีวิต
제가 한 25 그때 평생 먹고 살 건 다 벌었어요. 상당히 좀 재수 없겠지만, 예. 그래서 제 먹고 살 거는 다 해결됐고, 부모님 노후까지 다 이제, 예, 해결이 됐고.
อาศัยการซื้อขายหุ้น โกยเงินไปได้ 40,000 ล้านวอน หรือประมาณ 1,100 ล้านบาท ตัวเลขดังกล่าวน่าตกใจมาก แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าก็คือ สิ่งที่เขาคิดในยามที่เงินกองอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ความฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ สนองตอบความต้องการทางวัตถุของตัวเอง แต่เป็นการช่วยเหลือคนอื่น ทุนการศึกษาที่เขาบริจาคให้กับมหาวิทยาลัย ช่วยเหลือนักศึกษาได้กว่า 300 คน แถมยังตั้งกองทุนการศึกษาได้ถึง 9 กองทุน กองทุนการกุศลด้านการแพทย์ 1 กองทุน อัจฉริยะด้านการซื้อขายหุ้น ซึ่งประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง หนุ่มน้อยเจ้าแห่งการบริจาค ผู้คนพากันร้องว้าว ให้กับเรื่องราวสุดอัศจรรย์นี้ พร้อมกับชื่นชมพักชอนซังสุดๆ นักศึกษาจำนวนไม่น้อย ถึงกับยกให้เขาเป็นไอดอลในชีวิตของตัวเอง แต่ทว่าในปี 2018 ก็กลับมีข่าวที่คาดไม่ถึงเล็ดลอดออกมาว่า พักชอนซังถูกฟ้องทางแพ่ง ในข้อหาฉ้อโกง และเสนอให้สินเชื่อโดยผิดกฎหมาย ตกลงแล้วเรื่องมันเป็นอย่างไรกันแน่ หนึ่งในนักลงทุนที่ฟ้องเขาอ้างว่าพักชอนซังเป็นนักต้มตุ๋นที่เอาการบริจาคมาสร้างภาพดีๆนี่เอง และนี่คือการลวงโลกขนาดใหญ่ต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศ นอกจากตัวเขาแล้วยังมีผู้เสียหายอีกหลายคน ซึ่งผู้เสียหายเหล่านี้ยังรวมไปถึงศาสตราจารย์มหาวิทยาลัย นักการศึกษา บุคคลในองค์กรการกุศล ผู้บริหารระดับสูง ที่มีตำแหน่งมีหน้ามีตาทางสังคมในระดับหนึ่ง และอื่นๆอีกมากมาย แค่ช่วงเดียวเดียว เรื่องของพักชอนซังก็ถูกตั้งคำถามมากมาย หนุ่มน้อยเจ้าแห่งการบริจาค กลายเป็นนักต้มตุ๋นได้อย่างไรกัน เรื่องราวต้องเริ่มเล่าตั้งแต่ปี 2013 หลังจากที่พักชอนซังบริจาคเงินให้มหาวิทยาลัยในครั้งแรก ศาสตราจารย์ยุนที่รู้เรื่องว่าเขาได้เงินจากการเล่นหุ้น ก็แนะนำเขากับบรรดารุ่นพี่ที่จบจากมหาวิทยาลัยคยองบุก พักชอนซังบอกกับรุ่นพี่คิมรายหนึ่งว่า ตัวเขาเล่นหุ้นมา1 ปีแล้ว กำไรอย่างน้อยๆก็ได้ถึง 50% และถ้าทุ่มเทอีกสักนิด เขาก็มั่นใจว่าจะแตะถึง 70-80% ได้แน่ ถ้าหากรุ่นพี่ยินดีเอาเงินทุนฝากเขาแล้วก็ เขาก็ยินดีที่จะใช้กำลังของตัวเอง ช่วยสร้างผลตอบแทนให้มากยิ่งขึ้น แล้วนำรายได้ส่วนนี้อุทิศให้กับการกุศล เมื่อเจอกับข้อเสนอของพักชอนซัง คิมก็ยากที่จะไม่หวั่นไหว ฝ่ายนั้นก็เป็นถึงเจ้าแห่งการบริจาคที่สร้างรายได้มากถึง 40,000 ล้านวอน ราว 1,100 ล้านบาท ไม่ใช่แค่ศักยภาพที่ได้รับการพิสูจน์ แม้แต่การบริจาคก็ยังได้ทำด้วยความซื่อตรง น้ำใจงาม และยินดีจากก้นบึ้งของหัวใจ นี่เป็นโอกาสทองที่หาได้ยากในชีวิต คิมจึงตกลงปลงใจ เซ็นสัญญากับพักชอนซังอย่างรวดเร็ว นำเงิน 300 ล้านวอน ราว 8.24 ล้านบาท ฝากไว้กับพักชอนซัง 1 ปีให้หลัง พักชอนซังก็นำเงินมาคืนให้เขา 150% ของเงินต้น ในสัญญาระบุการรับประกันอัตราผลตอบแทนไว้ชัดเจนที่ 50% ผลตอบแทน 50% นี้เกินกว่าอัตราดอกเบี้ยสูงสุด ตามที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างมาก แม้ว่าเรื่องนี้จะทำให้คิมกังวลอยู่บ้าง แต่หากดูจากอัตราผลตอบแทน จากบัญชีส่วนหนึ่งที่พรรคเปิดเผยกับเขา นับตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมา ในแต่ละเดือนกำไรที่ได้มากที่สุดคือ 40% แต่บางเดือนก็ได้แค่ 16% ดังนั้นคิมเลยค่อยๆเบาใจลง พร้อมกับแนะนำผู้คนให้พักชอนซังมากขึ้น และนับตั้งแต่ช่วงเวลานั้นนั่นเอง ที่เรื่องการบริจาคของพักชอนซัง ได้กลายเป็นประเด็นร้อนของสื่อมวลชน การบริจาคเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ถ่ายภาพให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์นิตยสาร แสดงปาฐกถาไปทั่ว พบปะนักศึกษาที่ได้รับทุนของตัวเอง แล้วพักก็ค่อยๆลืมเลือนเรื่องการเล่นหุ้น เอาเวลาทั้งหมดไปให้กับกิจกรรมการบริจาค ตัวเขาเคยพูดในระหว่างสัมภาษณ์ว่า การได้รับการยอมรับจากผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีต่อใจมากจริงๆ รู้สึกเหมือนตัวเองมีหน้ามีตาขึ้นมาบ้าง แต่งานการกุศลไม่อาจอาศัยแค่ความมีหน้ามีตามาสนับสนุนเท่านั้น มีแต่ตัวเขาเองที่รู้ดีว่ารายได้ 40,000 ล้านวอนที่สื่อรายงานมันไม่ใช่เรื่องจริง ความจริงแล้วในมือเขามีเงินลงทุนเพียงแค่ 200 ล้านวอนเท่านั้น ราว 5.51 ล้านบาท แต่ถ้านับรวมยอดเงินบริจาคที่เขามอบให้ ทั้งระดับองค์กรและช่วยเหลือส่วนบุคคล กลับสูงถึงเกือบ 1,860 ล้านวอน ราว 51,240,000 บาท ซึ่งบันทึกการบริจาคนี้เป็นของจริงทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นยอดเงินบริจาคมหาศาลนี้เขาเอามาจากไหนกัน และสิ่งที่ชวนให้รู้สึกอึ้งก็คือ ในยอดเงินนับ 1,800 ล้านวอน ที่พักชอนซังบริจาคนี้ราว 50 ล้านบาท ไม่มีเงินที่เป็นของตัวเองเลยสักส่วนเดียว คนที่เข้าหาพักชอนซังมีมากขึ้นทุกวัน ตามชื่อเสียงของเขาที่โด่งดังขึ้นเรื่อยๆ ไม่เพียงมีศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยคยองบุก คอยแนะนำองค์กรและบุคลากรด้านการกุศลต่างๆให้เขาเท่านั้น Honor Society องค์กรที่ต้องบริจาคมากกว่า 100 ล้านวอนขึ้นไป ยังเป็นสถานที่หลักที่เขาใช้ติดต่อกับผู้คนอีกด้วย บรรดาบุคคลระดับผู้นำและผู้ทรงอิทธิพลในสังคมเหล่านี้ ล้วนถูกหนุ่มน้อยเจ้าแห่งการบริจาควอร์เรน บัฟเฟตต์เกาหลีใต้ร่ายมนต์ใส่ทำให้เชื่อคำพูดของเขาอย่างสนิทใจ พักชอนซังเตือนพวกเขาถึงอันตรายของการลงทุนเล่นหุ้นเอง พร้อมทั้งอ้างว่ายอดเงินที่หมุนเวียนอยู่ในมือของเขามีนับหมื่นล้านวอน ต่อให้เพิ่มเงินไปหลักร้อยล้านวอน ก็เหมือนดั่งเติมน้ำกระบอกเดียว ลงในมหาสมุทรแปซิฟิก เช่นเดียวกับคำมั่นที่ให้แก่รุ่นพี่คิม พักชอนซังใช้วิธีการแบบเดียวกัน จนได้เงินทุนอย่างน้อยหลัก10ล้านวอน อย่างมาก 1,000 ล้านวอน ราว 27.5 ล้านบาท จากเหล่าศาสตราจารย์ บุคลากรในวงการการศึกษา บุคลากรในหน่วยงานการกุศล และบุคคลอื่นๆ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งช่วยเหลืองานการกุศล แล้วทำไมถึงจะไม่ทำล่ะ มีคนถึงกับดึงบรรดาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงรอบตัว มาลงทุนกับพักชอนซังหลายพันล้านวอน แต่พักชอนซังกลับไม่นำเงินเหล่านี้ไปทำการลงทะเบียนหรือรายงานตามกฎหมาย นี่จึงเป็นการระดมทุนแบบผิดกฎหมาย ในระหว่างการสอบสวน ทางฝ่ายอัยการคำนวณออกมาได้ว่า เขาได้รับเงินลงทุนจากผู้เสียหาย 15 ราย เป็นเงินทั้งสิ้นราว 2,100 ล้านวอน หรือประมาณ 58 ล้านบาท แต่นับจากปี 2015 เป็นต้นมา หุ้นของเขาแทบจะไม่ได้กำไรเลย อยู่ในภาวะถดถอยเสมอมา แต่ในช่วงเวลาดังกล่าว พักชอนซังก็ไม่เคยหยุดใช้เงินของคนอื่นมาทำการกุศลเลย ฉากหน้ายังคงสวยงามไร้ที่ติ ด้วยเหตุนี้ต่อให้เขาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดผลกำไรของหุ้นต่อผู้ลงทุน แต่บรรดาผู้ลงทุนก็ไม่สงสัยอะไรในตัวเขา พักชอนซังจึงดึงดูดผู้คนให้มาลงทุนกับเขาได้มากขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อเงินถึงมือกลับไม่บริจาคให้กับกองทุนการกุศลใดๆ แต่นำกลับไปคืนให้นักลงทุนที่ครบกำหนดตามสัญญา จวบจนกระทั่งปี 2017 เซียนหุ้นรายหนึ่ง จับสังเกตพักชอนซัง รวมถึงตั้งคำถามกับเขาอย่างเปิดเผยในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่า ถ้าหากเขาหาเงินได้ 40,000 ล้านวอน ราว 1,100 ล้านบาท จากการเล่นหุ้นจริงๆ อย่างนั้นรบกวนโพสต์หลักฐานให้ดูที ทว่าพักชอนซังก็ไม่เคยตอบกลับ แต่ภายใต้กระแสความสงสัยที่มีมาต่อเนื่อง สุดท้ายพักชอนซังก็ฝืนใจออกมาตอบว่า ตัวเองไม่เคยพูดออกจากปากเลย ว่ามีกำไร 40,000 ล้านวอน มันเป็นการรายงานคลาดเคลื่อนของสื่อมวลชน กำไรจริงๆที่เขาคำนวณได้ อยู่ที่ประมาณ 1,400 ล้านวอน ราว 39 ล้านบาท หากแต่ในความเป็นจริง ตามรายละเอียดการลงทุนที่คำนวณออกมา หลังจากที่พักชอนซังเข้ารับการสอบสวนจากอัยการแล้ว กำไรสูงที่สุดของเขาอยู่ที่ช่วงปี 2013 เขาอาศัยเงินทุน 200 ล้านวอน ราว 5.5 ล้านบาท ทำเงินได้ประมาณ 400 ล้านวอน ราว 11 ล้านบาทเท่านั้น จาก 40,000 ล้าน เหลือ 1,400 ล้าน จนเหลือ 400 ล้าน ช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา อาศัยมูลค่าเงิน 40,000 ล้านออกข่าวตั้งมากมาย ออกรายการต่างๆหลากหลายรายการ แต่เขากลับไม่เคยชี้แจงข้อเท็จจริงเลย แต่ปล่อยให้ข่าวดังกล่าวนำพาชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือนับไม่ถ้วนมาให้ตัวเอง จนกระทั่งมีคนออกมาตั้งข้อสงสัย เขาถึงได้ชี้แจง ความผิดพลาดของข่าวลือเป็นครั้งแรก ซึ่งไม่เพียงทำให้มวลชนต้องตกใจ บรรดานักลงทุนเองก็เริ่มนั่งไม่ติด ทยอยกันมาขอเงินลงทุนคืน หากแต่ในมือของพักชอนซังในเวลานี้ไม่มีเงินเหลือแล้ว ซึ่งดอกเบี้ยที่เขาต้องชำระให้แก่บรรดานักลงทุนนั้น มีมากเกือบแตะ 30,000 ล้านวอน ราว 83 ล้านบาท พักชอนซังทำได้เพียงกลับสู่แวดวงการเล่นหุ้นอีกครั้ง พยายามสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้น แต่ปาฏิหาริย์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น จู่ๆจะมาหล่นใส่ตัวพักชอนซังได้อย่างไร เขาจำเป็นต้องเข้าหาคนมากขึ้น อ้อนวอนให้พวกเขามอบเงินลงทุนให้ตัวเอง มอบโอกาสให้ตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย แล้วสุดท้ายนายเอนามสมมุติ ซึ่งเคยให้เงินเขามากที่สุด ก็ให้เขายืมเงินอีกครั้งเป็นจำนวน 90 ล้านวอน ราว 2.5 ล้านบาท พักชอนซังใช้เงินทุนก้อนสุดท้ายนี้ เข้าลงทุนในตลาดหุ้น หากแต่เขาซึ่งร้างลาตลาดหุ้นไปนาน ไม่อาจต้านทานแรงกดดันมหาศาลได้ เสียงเรียกร้องเงินจากทั่วสารทิศทำให้เขาไม่อาจรวบรวมสมาธิ เพียงแค่เริ่มต้นก็ขาดทุนไปถึง 30 ล้านวอน ราว 830,000 บาท แถมในระหว่างนั้นยังต้องใช้เงินทุนก้อนนี้ชดใช้ให้นักลงทุนคนอื่นด้วย ท้ายที่สุดนายเอก็ได้รับเงินต้นคืนไปเพียง 10 ล้านวอน ราว 280,000 บาทเท่านั้น ในบัญชีของพักชอนซังเอง ก็เหลือเพียงแค่ 300,000 วอน ราว 8,300 บาทเท่านั้น มียอดเงินติดบัญชี 300,000 วอน แต่มีหนี้อยู่ 3,000 ล้านวอน บรรดานักลงทุนเรียกร้องไม่เป็นผล เลยฟ้องพักชอนซังต่อศาล หนุ่มน้อยเจ้าแห่งการบริจาค เลยตกสวรรค์ด้วยเหตุดังกล่าว นับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2019 พักชอนซังซึ่งเผชิญกับการฟ้องร้องทางแพ่ง ยังต้องถูกสอบสวนจากทางตำรวจด้วย โดยในบรรดานักลงทุนที่ฟ้องร้องเขา ยังมีหลายคนที่เป็นคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยคยองบุก ที่ไม่กล้าออกหน้าเนื่องจากชื่อเสียงทางสังคม และยังมีนักลงทุนบางคนที่เชื่อถือพักชอนซังอย่างสนิทใจ ถึงขั้นที่ให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาลงทุนด้วยกัน แต่สุดท้ายกลับจำต้องขายบ้านตัวเองทิ้ง ใช้เงินของตัวเองมารับผิดชอบความเสียหายบางส่วน เมื่อต้องเผชิญกับการฟ้องร้อง และบัญชีเงินฝากที่ว่างเปล่า พักชอนซังก็จำต้องก้มหน้ายอมรับความผิดแต่โดยดี พร้อมกับแสดงรายละเอียดธุรกรรมทั้งหมด แต่สิ่งที่น่าแปลกใจยังมีอีกหนึ่งเรื่อง นั่นคือหนังสือคำร้องหลายสิบฉบับส่งถึงศาล หนังสือเหล่านี้ไม่ใช่ของใครอื่น แต่เป็นของบรรดานักศึกษาที่พักชอนซังเคยช่วยเหลือนั่นเอง พวกเขาคิดว่าพักชอนซังไม่ได้ตั้งใจติดเงินโดยไม่คิดคืน แต่เป็นเพราะฝักใฝ่งานการกุศลเกินไป เลยไม่มีจิตใจจะไปเล่นหุ้น ด้วยเหตุนี้จึงต้องประสบกับการขาดทุน แต่พวกเขาล้วนโชคดีที่มีพักชอนซัง ถึงได้มีค่าเล่าเรียน มีค่าใช้จ่ายประจำวัน สามารถเรียนได้จนจบรวมไปถึงมีงานทำ นักศึกษาหญิงรายหนึ่งในนั้นกล่าวว่า ตัวเธอไม่เคยได้รับทุนการศึกษา แต่พักชอนซังให้เงินช่วยเหลือส่วนตัวทุกเดือน ทั้งยังเคยจ่ายค่ารักษาฟันให้กับพ่อของเธอด้วย สำหรับเธอแล้วนั้น พักชอนซังคือผู้มีพระคุณอย่างสูง ถึงแม้เขาจะทำผิดกฎหมาย แต่ก็ไม่สมควรต้องรับโทษหนักขนาดนี้ ถ้าหากเป็นอย่างที่เหล่านักศึกษาบอกจริงๆ พักชอนซังยักยอกเงินลงทุนทั้งหมด เพื่อช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่ความละโมบส่วนตัวสักนิดเลยหรอ ในบันทึกการเข้าออกประเทศตลอด 10 ปี ที่พักชอนซังส่งให้ดูนั้น นักลงทุนพบว่าบริษัทจัดการเงินลงทุนที่ฮ่องกง ซึ่งพักชอนซังอ้างถึงนั้นเป็นเรื่องกุขึ้น ไม่เพียงเขาไม่มีบันทึกการเข้าออกประเทศ แม้แต่พาสปอร์ตเขาก็ไม่มี เขาอายุ 29 ปีแล้ว แต่ยังเรียนไม่จบเพราะขาดเรียนเป็นประจำ และในความเป็นจริงแล้ว นอกจากสถานะนักการกุศลกับนักเล่นหุ้น เขาไม่เคยมีอาชีพจริงๆ และที่ทำงานเป็นหลักแหล่งเลย และบ้านที่เขาใช้ต้อนรับบรรดานักลงทุนคฤหาสน์ราคาสุดแพงหลังดังกล่าว ก็ไม่ใช่ราคาที่รายได้ของเขาจะสามารถจ่ายได้เลย นอกจากนั้นแล้ว ในรายการเดินบัญชีธนาคารของเขายังเต็มไปด้วยบันทึกการโอนเงิน หลักร้อยล้านวอนนับ10 ครั้ง และผู้รับโอน ถ้าไม่ใช่แฟนสาวของเขา ก็จะเป็นสมาชิกในครอบครัวของเขา ซึ่งหมายความว่าตลอดหลายปีมานี้ ไม่เพียงพักชอนซังจะใช้เงินของนักลงทุน ไปทำการกุศลจนมีหน้ามีตา มีชื่อเสียงในวงสังคมเท่านั้น แม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในชีวิต ก็เสกมาจากเงินพวกนี้ทั้งสิ้น ในระหว่างการพิจารณาคดี เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2019 อัยการได้ใช้ข้อหากระทำผิดกฎหมายเศรษฐกิจพิเศษ ร้องขอให้ลงโทษจำคุกพักชอนซัง 10 ปี และในวันที่ 11 กรกฎาคมปีเดียวกัน พักชอนซังก็ถูกศาลชั้นต้น ตัดสินให้รับโทษจำคุก 5 ปี ทั้งนี้ทางฝ่ายอัยการและพักชอนซัง ต่างก็ยื่นอุทธรณ์กันทั้งคู่ เพราะคิดว่าโทษที่ได้รับไม่เหมาะสม ฝ่ายอัยการร้องขอให้ลงโทษจำคุก 10 ปี ส่วนฝ่ายพักชอนซัง อุทธรณ์ว่าโทษสูงเกินไป ในวันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 2019 พักชอนซังบรรลุข้อตกลงกับผู้เสียหายรายหนึ่ง ดังนั้นศาลอุทธรณ์จึงใช้ดุลยพินิจลดโทษเหลือ 3 ปี 6 เดือน ซึ่งหากไม่มีเหตุพิเศษ อาทิ การอภัยโทษ กำหนดวันที่พักชอนซังจะได้ออกจากเรือนจำ คือวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 2022 โดยเมื่อพ้นโทษออกมาแล้ว เขายังต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับบรรดาผู้เสียหายต่อไป ซึ่งแม้ว่าพ่อแม่ของพักชอนซังจะขายทรัพย์สินภายในบ้าน ก็ยังไม่สามารถชำระหนี้ 3,000 ล้านวอนได้ ผู้พิพากษาเคยถามพักชอนซังในศาลว่า หลังออกจากเรือนจำแล้ว วางแผนจะชดเชยผู้เสียหายอย่างไร พักชอนซังตอบว่า เขาต้องการเรียนงานเชื่อมโลหะในเรือนจำ หลังพ้นโทษแล้วจะอาศัยทักษะดังกล่าวหาเงินมาคืน เป็นเทวดาเวลาอยู่ต่อหน้าเหล่านักเรียนนักศึกษายากจน แต่เป็นปีศาจเวลาอยู่ต่อหน้าผู้เสียหาย โฉมหน้าที่แท้จริงของเขาคืออันไหนกันแน่ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม การสนองความต้องการส่วนตัว โดยอาศัยคำว่าการกุศลบังหน้า ไม่เพียงสร้างผลกระทบโดยตรงต่อผู้เสียหาย แต่ยังส่งผลต่อบุคคลหรือเรื่องอื่นๆด้วย คนที่ทุ่มเทให้กับการกุศลอย่างแท้จริงนั้น มักจะปิดทองอยู่หลังพระ ปฏิบัติกุศลกรรมอยู่เงียบๆ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง กระดานคอมเมนต์ของเรายังว่างอยู่นะคะ และที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ